ถามว่าเป็นหมอสูรอดไหมกับภาวะนี้ก็ตอบว่าไม่รอดเหมือนกัน คือวันนั้นแบบรู้สึกว่ามันเศร้ามากร้องไห้ไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะกังวลเรื่องลูกด้วย ความรู้สึกว่าเป็นแม่ที่ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนตัวที่เรารู้สึกว่าเราอะไม่โอเคกับคำว่าแม่ก็คือว่าตอนนั้นท้องแรกอะเนาะช่วงที่เราท้องอะเราไปซื้อของเตรียมคลอดอะไรเงี้ยใครก็เรียกว่าเราเป็นคุณแม่คุณแม่ คือคำว่าแม่อะมันเป็นคำที่แบบมาพร้อมกับคำคุณธรรมอะมาพร้อมกับบทบาทหน้าที่เป็นคำที่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่อะเป็นแบบอย่างที่ดีเป็น protector อย่างเงี้ยจริงๆอ่ะตอนที่เราท้องอ่ะเราเป็นหญิงตั้งครรภ์นึกออกไหมคะแล้วพอเราคลอดเรายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยอ่ะลูกอ่ะจริงๆเป็นคนแปลกหน้าเนาะเลยรู้สึกว่ายังไม่ได้อินกับคำนั้นอ่ะก็ไม่กล้าบอกใครนะเพราะว่าในบรรดากลุ่มสมาคมคุณแม่เขาก็จะแบบโอ้คลอดลูกมารักมากน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกว่าไม่ใช่ว่าเราไม่รักลูกนะแต่ว่ามันยังไม่เกิดความผูกพันมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าเออมันยังไม่ได้อินกับคำว่าแม่ขนาดนั้นซึ่งไอ้ภาวะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความไม่โอเคช่วงหลังคลอดใหม่ๆมันก็สัมพันธ์กับ babyblues สาเหตุมันก็มาจากเรื่องของฮอร์โมนด้วยเรื่องของความวิตกกังวลเรื่องบทบาทของการเลี้ยงลูกเลี้ยงอีกหนึ่งชีวิตด้วยอันนี้มันก็เลยเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติแต่ถามว่ามันหายได้เองไหมมันก็หายนะคะเพราะว่ามันเริ่มมีการปรับตัวของร่างกายฮอร์โมนเข้าที่เข้าทางแล้วก็เริ่มของกิจวัตรประจำวันมันก็ทำให้เราค่อยๆรับบทบาทนี้เข้ามาอาการนี้ก็จะดีขึ้น